ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะ อยู่กับผมโอชิวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pillar Chase 2 โอเคไม่มีอะไรมากหรอกมันเกมมันสนุกและไม่มีคลิปจะลงด้วยแฮะ คือผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งแต่ นั่นแหละ ประมาณ1 เดือน แม่งแบบนานมากเลยอะผมไม่รู้ผมจะทำอะไร ผมหมดไฟด้วยแหละประเด็นอะคือตอนนี้ผมจะกลับมาทำคลิปแล้ว แต่ไม่รู้จะลงตอนไหน อยากลงก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ลงอะแค่นั้นแหละ นี่ผมเป็นโซนิก เล่นไม่เก่งเท่าไหร่หรอกก็เล่นๆไปนะครับไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรยากก็เล่นๆไปโอเคนะ <coughs> ผมขอบอกไว้ต้นเกมนะครับว่า คือผมอัดคลิป แต่ผมลืมเปิดเสียงเกม ลืมเปิดเสียงเกม กูนี่มันโง่จริงไอ้ควายแล้วดังนั้นเราจะทำการพากย์เสียงลงไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เปิดเกมมาตัวที่จะมาไล่ล่าเราก็คือ Uncle Sam Snipe ลืมไปแม่งมันไม่มีเสียงนี่หว่า เปิดเกมมาสิ่งที่ผมคิดอย่างแรกคือการหาไฟฉาย คือผมมีคติคือถ้ามีไฟฉาย ผมจะกล้าเดิน นั่นแหละคือคติผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเจอไฟฉายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เป็นผู้กล้าแล้ว เพราะผมกล้าเดิน แล้วก็เจอยาด้วยนะ ตอนนี้สิ่งที่ผมคิดอย่างแรกก็คือการหาพรรคพวกหรือเพื่อนพ้อง และในตอนนี้ผมก็ได้เก็บไฟฉายเพื่อจะได้มีไฟฉาย2อันนะ และผมก็ได้วิ่งออกไปเพื่อที่จะไปหาพรรคพวกหรือคน หรือใครก็ได้มาเป็นเพื่อน เพราะผมไม่กล้าอยู่คนเดียวเว้ย และผมก็ได้เข้าไปในห้องหนึ่งแล้วก็ได้เจอผู้หญิง หรือผู้ชายก็ไม่รู้อะเขาอวตารก็เป็นผู้หญิงอะนะ ก็ผู้หญิงเลยกันนะ และหลังจากนั้นผมกับนางก็ได้ เข้าไปในตู้แล้วก็แอบกัน และหลังจากนั้นไม่นานผมก็โดน มันพาใครไปอะเหมือนกันนะ ใช่ครับ แม่งวาร์ปมาหน้าประตูพวกผม และก็ตีผมไปด้วย50 damage ไอหมอนี่แม่งตีแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ดีนะที่ผมมีผ้าพันแผลน่ะ และหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็หมดเวลาและผมก็ชนะไปในเกมนี้ easy ว่ะแม่งง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เฮียแล้วมึงดูด่าน นานยังเกิ้มด่านยังมา ใช่ครับ ผมไม่ชอบด่านนี้เลย เพราะด่านนี้ทั้งมืดแล้วไฟฉายก็มีน้อยมาก ใช่ครับท่านผู้ชมเหนือสิ่งอื่นใดคือการหาพรรคพวกและก็เพื่อน ผมก็ได้วิ่งไปหาพวกเขาและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น อยู่ไหนกันก่อน โอ้โห ตายยัง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายนะเนี่ย และเกมที่3ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและตัวที่จะมาไล่ล่าเราก็คือสปริงแท็บหรือวิลเลียมอัปตันของเรานั่นเอง อันนี้ผมจะขอไม่พากมากนะผมตายเร็วมากเลยเกมนี้ ด่านเข้ากับเจ้าไอหมอนี่เลยครับ ไล่ผมตายละเรียบร้อย ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวมาไล่ล่าเราก็คือ Sonic EXE ไม่ใช่ EXE นั่นแหละถูกแล้ว spoil ไว้แบบผมตายโคตรไว ทำ quest ไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมาก ทำไปจนกว่าจะจบเกมและจนกว่าจะตายด้วย ฮึบ เราจะไม่ตามเพื่อนไปนะ แบบมาผ่าโดดาย เย็บ เฮ้ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย ด้วย เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะโอ้โห ว้า ไอ้เอ้ย ฮ่าผมได้เป็นครับตอนนี้กูจะได้เป็น จะไม่ไว้ชีวิตเจ้าพวกอ่อนแอและอ่อนหัด จะฆ่าคนไม่เลี้ยง ถ้าจำเป็นที่ต้องฆ่า เราจะเริ่มจากไอ้นิโมรุตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หายใจแล้วก็ค่อยฆ่าทีละนิด เอายืนเฉยๆเหรอ ยืนเฉยๆเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอเหนื่อยเด็ กัดตาย ตายหนึ่ง มันจะเหลืออีกหนึ่งนะครับเมื่อกี้ กัดเลยหนึ่ง อร่อยวิ่ง ฮึบ เราจะฆ่าไอ้นูบนั่นก่อนนะครับไอ้นิวบี้ เบคอน แตกหนึ่ง เผื่อมันมีคนเดินนะ3 2 1วิ่งเลย ไอ้แม่งเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยกลับมาก่อน ฮึบเราจะเอาไอ้ดำนั่นก่อนนะครับ กัดไปหนึ่งจึ๊บ แล้วก็ให้มันวิ่ง วิ่งไป แล้วก็จะวิ่งตามนะครับไม่มีอะไรยาก วิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นมันจะวิ่งเร็วขึ้น ใครโดนกับดัก ใครโดนกับดักไอ้นั่นใช่ไหม มา กูเร็วเว้ย เฮ้ยมันเร็วจังวะเฮ้ย เดี๋ยวโพด โดนกัดหนึ่ง ขอฆ่าแค่ไอ้เจ้านั่นขอฆ่าแค่ไอ้นั่น เอา และเอ้าเฮ้ยวับไปไหนแล้ววะ ขอฆ่าเออตายหนึ่ง อ้าว ละเมอ โอ้ยไม่ทันละแพ้ละ
Bruh.
แม่งเอ้ยโอเคทุกคนก็จบกันแล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับทำสนุกไม่สนุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเป็น ก็ช่างมันเถอะก็แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย ไม่มีอะไรมากแค่ไม่ได้อัดคลิปเล่นเกมนานก็มาเล่นเกมนิดหน่อย โอเคบ๊ายบาย